โอ้
เฮ้ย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 
บอกว่าท่านได้ขาดคำพี่น้องครับมวนอุ้ยปุ้ยเข้าพ่อสมบูรณ์มานี่เฮ้ยพูดละพูดละพูดละคัดต้นเข่าพี่น้องครับ
เมียมึง มุน มุนโอ้ยปุ้ยเลย
ต่อหน้าต่อตาพ่อสมบูรณ์
ปะทั่วปะทั่ว
ขาดปัดเลย พูดละพูดละพี่น้อง โอ้
เมียมึง
สำคัญเลยพี่น้องครับเนี่ยโอ้ ค่อยๆพ่อสมบูรณ์หู โอ้ยมวนอุ้ยปุ้ยพี่น้องครับ มือตะขาดบ่ล่ะพ่อ
ยังไง
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับเช้านี้กับพบพ่อกันที่เก่าหนึ่งเนาะ เมื่อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาวิถีอีสานเฮาเก่าครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็กำลังจะพาพี่พาน้องมาหาเลาะนะครับเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องครับข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็ได้ช่วงนี้ก็โอ้ไก่ที่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องครับ เพราะว่ามันก็คือว่าเนาะครับเนาะสำหรับข้าวน้ำปังนี่ก็สิอายุสั้นพี่น้องครับเป็นข้าวอายุสั้น คุณนะพี่น้องครับทางพุ่นกับพ่อสมบูรณ์สวัสดีครับผม
ครับ
ห่วยเอ็ดหยังพ่อเศร้านี่ดูนี่
โอ้ยยังว่าหาล่อน้ำล่อในนี่ละ หา พ่อปูเกาปู
เบิ่งเนี่ยอันนี้บ่แล้วได้
นี่แล้ว
ช่วยพ่อเว้าคือเว้า ปูทั้งเฮานี่หากินง่ายตัวพ่อเนาะ
เมียนห้องพ่อที่ห้องกับมันสีแดงเขาหู้ห้องกับตับเอาของทีเดียว
ครับผม แต่ว่าคำแม่นทางโคกทางเพิ่นแรกๆนี่ขุดเป็นขุดเลยพ่อ
เมียน
ทางเฮานี่มาหาซับเอาเลยวะเดียว
เมียนก็พ่อแล้วนั่นละเนี่ยพ่อแล้วง่ายเลยเนี่ย
แล้วง่ายแล้วมาเนี่ย
เมียน
โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เป็นได้พ่อยามตรงไปโดยตรงเศร้านี่
ตรงห้องก็ว่าท่านนิยาม
โอ้ มีอย่างแน่อันแนวอันได้แนวดีมื้อนี่
เว้ย ยังบ่วงอยู่ได้บ้านเนี่ย
เฮ้ย
ใส่บ่วงหนูไว้
เฮ้ยใส่พวกหนูติพ่อมื้อนี่
เมียน
เบิดพี่น้องครับครับมาลุ้นน้ำกันเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อสมบูรณ์ เบิ่งนะครับพี่น้องครับบ่อึดแต่นักเอ็ดแนวหาตัวบอกอยู่นี่แม่พ่อ
เมียน
ปูก็ได้พี่น้องครับหนูก็ได้ปลาก็สิได้พี่น้องครับ โอ้บัดนี้อัดน้ำไปน้ำเนาะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะ
อันน้ำไปน้ำมันหัวกักหัวเนี่ย
เพราะว่าพี่น้องครับทั้งเฮานี่ หูหลายพี่น้องครับว่าจะเป็นหูหนูหูปูเนาะพ่อเนาะ
เมียน
โคตรแล้วนะพี่น้องครับช่วงนี้
ตรงห้องว่าท่านยามดอกตรง
อันนี้เอาไว้ซะก่อนเนาะสวยๆพอดี
เมียนพุ่น เกิดมีดอกปลา
พี่น้องครับพวกลองพี่น้องเอ้ยเมื่อหน่อยๆตัวนี้พ่อ
หลายที
โอ้ได้หมกได้พี่น้องครับปลากันเลย
มกเด็กควายอยู่ละ
เบิ่งกันนะพี่น้อง ปลากันมีสุญญาหมดเลยพี่น้องครับว่าแต่มีน้ำคือพ่อสมบูรณ์ว่าเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยมันจะมีน้ำมา
พี่น้องครับพวกปลาหน่อยปลาอย่างได้หมกเอ๋อ
บ่หน่อยไปนี่ดิ เออเอา
เดี๋ยวจังมาอันนั้นพี่น้องครับสวยๆหน่อยก่อนไปเลาะอย่าเบิ่งบ่วงหนูกันพี่น้องครับสำหรับเช้านี่ก็ได้พี่น้อง ใส่น้ำจังไหนเนี่ยพ่อเดี๋ยวนี้
นี่ดิใส่ไปยังสิดิ นี่ดิ
เนี่ย
โอ้ยบ่ผ่านตัวนี้นะ
ผ่านบ่ล่ะ
บ่
มันแลมันต้องมาทางที่ดีพ่อเลยนี่
ผ่าน แม่นนี่มันมาในหม้องขางสิล่ะ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับทางหนูแม่
ลงมานี่
ทั้งซี่ดิอันนี้ก็แม่นบ่นี่สวอขึ้นมานี่
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ
ว่าหนูอย่างขึ้นแลนมันบ่ย่านน้ำติพ่อหนูทั้งนี้แม่
นั่นล่ะก็เชื่อของท่านล่ะ โอ้ย ลงไปพุ่นเขาป้าเขา
กินข้าวน้ำปัง
แม่นเขาน้ำปัง้
เอ ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวนี้นี่ มีแต่หน้าพ่อสมบูรณ์ผู้เดียวพี่น้องครับเขากำลังแก่นะครับเนาะ กำลังแก่กำลังหยังทำนี่เลยหนูมากแหละพี่น้องครับนี่ ใส่ทั้งไหนนะครับพ่อ
นี่เราไปนี่อ้อมหน้าเฮาไปนี่ละ
โอ้ใส่แตะมองหน้าปังนี่
นี่หน้าปังนี่
โอ้วันนี้ว่าพี่น้องฟังก่อนนะพ่อหนูนานี่มันเสียบขึ้นหนูหนาวอันนั้นบ่
เว้ยกัน
คือหน้าฝนหน้าอย่างบ่มันคล้ายๆกันบ่
มันก็แซ่บคือกันเด้ล่ะ
โอ้ แต่ว่าปกติแล้วคนว่าหนูนาแรงละเสียบแต่ว่าอันนี้มันก็บ่แรงเนาะพี่เนาะแต่ว่าก็เดือน4เดือน5อยู่แต่มันบ่แรงพี่น้องครับทางเฮาเนี่ย
กันฮอดเย็นที่เย็นหาไปหนูมันเริ่มมันนี่ จังเขากินมันก็บ่อึดได้บัด
ครับ
เนี่ยหมู่นี่จังไงก็สอดแล้วเนี่ยเขา
สวัสดีก็ประมาณหลังสงกรานต์นะพ่อทั้งนี้เนาะ
เนี่ย
ของเฮาก็ประมาณสิ้นเดือนพี่น้องครับประมาณต้นเดือนเมษากันอาจจะได้เกี่ยวประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ อุ้ยเบิ่งนะพี่น้องครับพุ่นนะ มันอยู่เงาเกณฑ์ตัวนี่พ่อเงื่อนมาอยู่นี่ติเดียวนี่พ่อล่ะ
โอ้ย นี่เรามันอยู่นี่ล่ะเนี่ย
โอ้ยขวัดใหม่ๆแล้วตัวนี้พ่อ
โอ้ย คือบ่ผ่านจากหลังเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยขวัดใหม่ๆเลยพี่น้องครับพุ่นเนาะ
หลังนี้ก็บ่ผ่าน หลังนี้ก็บ่ผ่านพุ่น
<laughs> โอ้มันอยู่นี่ละมันหลีกบ่วงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
ทางเที่ยว มืดเนาะ
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ยหนูนี่พี่น้องครับ
บ่คือทางรถเด้
ปุ๊บ
ทางบ่ดีไปบ่ได้ที่รถ
แต่หนูนี่ไปได้ทั่ว
ไปได้ทั่ว
ปกติพี่น้องครับหนูนี่มันบ่มักลงน้ำเด้พ่อแต่ว่ามันมีเข่าเนาะ
มันมีเขา
โอ้เบิ่งพี่น้องครับนี่ ข้างๆแล้วพี่น้องครับนี่แล่นไปพี่น้องครับนี่ นี่สิเด้
บ่ผ่านเลย ทางนี้ก็บ่ผ่าน
ยังบ่ผ่านพี่น้องครับนี่ โอ้นี่ละพี่น้องครับหมองคนไปก็ได้แต่ว่าปกตินี่ มันไปกินอยู่หมองไหนพ่อทั้งกลางพุ่นติดูนี่
พูดแล้วมันเขาไป
กะทั้งกลางพุ่นล่ะ
มองได้เป็นว่างๆนั่นแหละ
โอ้ยปวดแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ หนู
เบิ่งพี่น้องครับผมสลับเข่าเข้ากันได้พี่น้องนี่ อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะพ่อเนาะอีก2 อาทิตย์บ่พอถึงบ่ คำเหลืองถือว่าแก่แล้วเนาะท่านนี่เนาะ
แม่นคิดกว่าๆนี่ล่ะ
ครับผมแต่ว่ายังบ่สุกพี่น้องครับ
แม่น ไม่ต้องสุกปานใด
มันซี่กับแม่นติเดี๋ยวนี้เบิ่งพี่น้องครับบ่วงพ่อสมบูรณ์ผ่านพ่อเนาะตัวนี้ยังบ่ผ่านพ่อพุ่น
โอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่าน
โอ้ยมันหลีกบ่วงตัวหนูจบปริญญาบ่พ่อ
แม่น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 
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
โอ้ย
หลุนน้ำกันพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับผมครับบรรยากาศตอนเช้า โอ้ช่วงนี้ก็มีหมอกคือกันนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
หน้าแรงที่ก็มีหมอกว่าถ้าไป
หมอกหน้าแล้งนี่ละหมอกลง้
โอ มันมีแต่หน้าหนาวแม่นเด้อพี่น้องครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ หน้าแรงกับหน้าหนาวซ้ำกัน
แม่น
โอ้พุ่นนะพี่น้องครับแรงเข้ากลางพุ่นอันนั้นก็แม่น
โอ้ยบ่ผ่านเลย
โอ้มันหลีกบ่วงแล้วนี่หนูพี่น้องครับคือบ่เนาะ
จังว่าทางเที่ยวมันบ่
เอ้ยเบิ่งพี่น้องครับเนี่ย
มันไปไสก็ได้มันตัวทางเที่ยวมัน
พุ่นนะพี่น้องครับหูเชิญเวินพี่น้องครับพุ่นเนาะอุ้ย บอลแมวเลยพี่น้องครับเขามันอยู่ป่านนี้ไหม หนูไหม นี่แหละนี่อยู่เงาแกงสิแล้วเพื่อนห้างเพื่อนพ่อเนาะ โอ้ บอกว่าท่านได้ขาดคำพี่น้องครับมูลอุ้ยปุ้ยเข้าพ่อสมบูรณ์มานี่เฮ้ยพูดละพูดละพูดละขัดต้นเข่าพี่น้องครับ
มุนโอ้ยปุ๋ยเลย
ต่อหน้าต่อตาพ่อสมบูรณ์
ปะทั่วปะทั่ว
ขาดปัดเลย พูดละพูดละพี่น้อง โอ้ สำคัญเลยพี่น้องครับเนี่ยโอ้ ค่อยๆพ่อสมบูรณ์หู โอ้ ยมูลอุ้ยปุ้ยพี่น้องครับ มือตะขาดบ่ล่ะพ่อ
ยังไง โอ้ยตายตาย
กัดต้นเขาไหมพี่น้อง อันนี้มันกินต้นหรือกินหมากพ่อดูนี่
มันกัดกันแล้ว
กัดล้มซื่อเนี่ย
กัดลงไปซื้อแล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถือบ่วง
เกือกนำออกหลอกพี่น้องครับยกโซ่พี่ช่องงามๆเลยพ่อครับผม มาแล้วพี่น้องสำหรับเช้านี้นะพ่อเนาะ
น่ามันต้องได้จังซี่
อ๋อวันนี้พี่น้องครับผมได้อ้อมแล้ว
ได้อ้อมแล้วบานนี้
เอ้ยเบื้องพี่น้องครับนี่แหละพี่น้องครับมันจิมาจากนี่แหล้วเนาะ
แม่น
อุ้ยเนาะเอาใส่ถุงกันพ่อเฮา อันนี้ที่ถุงใส่
นี่ละ ถุงยามเฮานี่ละใส่อ่ะ
โอ้ยเนาะ เกิดกินต้มบอกหลอกพี่น้องครับมึงคักบ่ปะเนี่ย
โอ้ตายตายคัดเข่า
เอ้ยขาดมันเลยปุ๋ยเลย
หมุนเลยเข่า
ขาดได้พอเอามาให้ใกล้ถ้าเป็นอย่างสุมันขาดแล้วพุ่นนะ
มึงเนี่ย
ต้นน่ะก็ขาดเลยหามกัดเมื่อกี้นี่ฮะนั่นละข้างนั่นละโอ้ยพี่น้องครับ
เว้ยน่ะ ถอนออกมาจากคุณน่ะ
โอ้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวผิดตั้งหากคุณน่ะ โอ้ยตายตายตาย
ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องครับ โอ้รุ่นพอดี พอดีปิ้งอบโพนบ่พอรุ่นเฮ้รุ่นพอดีปิ้งอบโพนบ่รุ่นนี่เฮ้
จะไปเฮ็ดจังไดมันก็แซ่บเด้ล่ะ
หนูหน้านี่เนาะ
แม่น
ไปพี่น้องครับเฮา ไปพี่น้องครับได้ทั้งหนูได้ทั้งปูพี่น้องเอ้ยสำหรับเช้านี้นะครับเนาะไปเลาะไปอีกสักวัน วันนี้นี่เป็นได้พ่อช่วงนี้นี่คำใส่เบ็ดใส่ก้างนี่เป็นได้พ่อได้อยู่ได้กินบ่สำหรับช่วงหน้าปังเฮาเนี่ย
แต่ว่าป่ามีอยู่เด้
ปลานี่มีบ่
แต่ว่าเหี่ยเฮาจะได้เหี่ยหยังใส่ซั่นนี่
ช่วงหน้าแรงที่ติพ่อ
แม่น
ยังว่าพี่น้องครับอย่างเบิ่งทีนึงแต่คำใส่จริงจิหลีดนี่ไปได้มันคือบ่หรือมันจะไปเข้าเกาะต้นเขา หรือว่าเหี่ยหวกมันจังได๋พ่อว่าคือบ่
แต่ว่า มันมีบ่อยู่หวกน้ำนี่มีอยู่ติ
มีคือเก่าแล้วมึงเนี่ยพานเนี่ยพ่อ พานเนี่ยน่ะ มึงในพี่น้องครับมึงพานขึ้นพุ่นเลยพุ่นล่ะ
โอ้ยลืมเบิ่งตัวนี้โอ้
มันพานตั้งขึ้นแม่
พานอยู่พานอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงจะมาใส่อันนั้นไหม
ยังไม่แก้ไหมบ่
แก้ไหม
ไปพี่น้องครับเฮา โอ้โหโอ้โหบ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้องครับเฮา โอ้ บ่ไปใส่ดอกหนูนะพ่อเนาะอยู่แถวนี้เหรอวะติ
โอ้ยมันก็อยู่นี่แล้วนี่เขากินน่ะ
บัดนี้เบิ่งกันพี่น้อง นี่พี่น้องครับไปยังขังสิล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ไปเลาะไปสักก่อนเฮา โอ้โห แต่ว่าปลานี่มีนะพ่อเนาะ เบิ่งพี่น้องครับผมน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่ว่างๆพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดนะพ่อเนาะ
ผม
ใส่เบ็ดเขาหน้าปังพี่น้องครับอยู่ตรงไหนตรงหน้าเฮาเหรอพี่น้องครับผมนะอุ้ยน้ำท่าพี่น้องครับอุดมสมบูรณ์ครับ ไหลทัดธาตุพี่น้องครับอันนี้ก็ได้เป้งถิ่มนะพ่อเนาะ
พื้นถิ่นนี่แล้ว
เป้งตอนแรกว่าสิเบิดกับบ่เบิดพี่น้องครับ
บ่หมดเป็น
เพราะว่าน้าเจ้าของอยู่ใต้หมู่เด้
อยู่ใต้หมู่เนี่ยหน้ารับน้ำ
ครับ ครับผม
อยู่หน้ารับน้ำ
ตอนแรกพ่อสมบูรณ์ว่าจะเป่งออกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าที่ได้เกี่ยวเข่าแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเป่งออกกันยังได้พี่น้องทั้งเทื่อกับเป่งลงมาพี่น้องครับ ต้องทำใจ <laughs> ว้าไปตามมีป่าด้วยพ่อ นี่พี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวจังถ้าลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับ การมาใส่เบ็ดเข้านาปังนะพ่อเนาะ
เมียน
อย่างติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่แหละพี่น้องครับว่าจะเป็นยังไงจะได้หรือบ่ได้จะมาหรือบ่มานะพ่อเนาะ
เมียน
เอาพ่อเดี๋ยวโชว์ผลงานก่อนนะมื้อนี้เฮาได้อีหยังแน่
รุ่นเฮาจัง มาใส่
เบิ่งพี่น้องครับผลงานมื้อนี้นะครับพี่น้องครับผมก็ได้หนูได้ปู
ครับผม
ก็ถือว่าสำเร็จได้มื้อนี้เนาะคลิปนี้เนาะ
สำเนียงคือเก่าครับผม
ครับผมก็ต่างมาเลาะให้เลาะหน้าพี่น้องครับมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า
ครับผม
อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาวิถีอีสานเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แล้วก็ได้เนื้อกินพร้อม
ได้แนวกินมาพร้อมเลยบาน
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับคำเอ็ดหากับพ่อได้อยู่ได้กินไปเนาะพ่อเนาะอีสานบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
เอาจากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนเนาะ
ติดตามครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้สำหรับพี่น้องครับ
ครับผม